เอายังไม่ได้ ตัวเองยังเด็กอยู่ จะร้องเอาเมียได้ยังไง ให้โตกว่านี้ก่อน เดี๋ยวแม่ค่อยหาให้นะ นะ ยังเอาเมียไม่ได้ตอนนี้ลูก ยังมีเมียไม่ได้ ไม่เอา เงียบเงียบเดี๋ยวแม่หาให้ เดี๋ยวโตก่อนนะ เดี๋ยวโตก่อนนะครับ นะ ทำไมอ่ะ ลูกจะเอาเมียแล้ว ตัวแค่นี้จะเอาเมียแล้ว ฮะ ทำไมครับ ลูกจะเอาเมียใช่ไหม ให้ไหมพูดก่อน ลูกจะเอาเมียใช่ไหมครับ เงียบก่อนสิ ไหนแม่ดูสิ จะเอาเมียแล้ว เจอยัง เจอสาวยัง เจอสาวหรือยัง ลูกเจอสาวยัง ลูกเจอสาวของที่ลูกชอบหรือยังล่ะ เจอหรือยังล่ะ อะไร ไม่มีเหตุผลเลย